สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตรงกันเป๊ะเลขที่เขียนเลขธูปโอ๋โกดังให้มาแล้วตรงๆ 1 พฤศจิกายน 65 เลขโอ๋ โกดังเขียนเองกับมือ พร้อมเลขธูป 1 พฤศจิกายน 65 วันนี้แล้วสำหรับการประกาศรางวัลประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน สองห้าหกห้า หลายคนอาจมีเลขในใจกันอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีนั้น วันนี้ทีมงานของเราก็ได้นำเลขของโอ๋ โกดังมาฝากกันอีกเช่นเคย โดยครั้งนี้ได้โพสต์มั่นใจมาก เพราะครั้งที่แล้วนั้นถูกทั้งบนถูกทั้งล่าง ซึ่งถูกมาหลายครั้งติดแล้ว โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าจัดไปครับตรงๆอย่างนี้ โดยงวดนี้ได้ให้เลขธูปมาอีกครั้ง แถมยังตรงกับเลขที่เขียนให้ ดูกันเอาเองนะ ซึ่งเลขที่เขียนคือ บ ห้า เท่ากับ หนึ่งพัน เจ็ด เท่ากับ หนึ่งพัน ล เจ็ด เท่ากับ หนึ่งพัน ส่วนเลขธูปที่ได้คือ สองห้าเจ็ด ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ